ไก่ย่างจ้า หมูย่างนะคะวันนี้ กินกับอะไรคะคุณลุง Was dazu?
อะไร
ไก่ย่าง und was heute Menü? เห็ดย่างจ้า พี่ ไก่ย่างจ้า ไก่ย่างร้อนๆ จ้า ร้านอะไรจ้า
ส้มตำค่ะ
ปอกปอก ปอกปอก โอ้ <laughs> หมูอร่อย หมูอร่อย ไก่ย่าง ปีกไก่หมักกระเทียมพริกไทยย่างจ้า กินคู่กับส้มตำแซ่บๆ เลยวันนี้จ้า ตำลาวแซ่บๆ จ้า โอ้โห ยั่วๆ จ้า แซ่บจ้าทุกคน โอเค
Kostet erstmal, ja?
ไก่ย่างหอมๆ จ้าทุกคน ตำ
Wow. เผ็ด
แซ่บไหม
แซ่บ und เผ็ด
ตำแซ่บๆ จ้า ตำลาวจ้าทุกคน ผักดองจ้า คุณหลาน Guten Appetit คุณหลาน อร่อย ไก่ย่าง อร่อย หมูย่าง อร่อย ส้มตำ อร่อย ไม่ได้ ตำลาวแซ่บๆ จ้า ผักกาดดองนะจ้าทุกคน มากินด้วยกันจ้า จ้า พี่น้องจ้า แลกกะลี บาร์บีคิวในสวนกันนะจ๊ะทุกคน กับหลานๆ นะจ๊ะ กับหลานอ้วนคนเดียวนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูเก็บใส่กระเป๋ากางเกงไป
ไก่หอมๆ จ้า ฝีมือย่างของคุณลุงอู้เวอร์ <laughs> โอเค โอ้ ไก่ย่างอร่อยมาก เออ หมอลำ หมอลำ ไป Let's go <laughs> ดิมา ดูเซ ฮัลโหล ฮัลโหล
โกโก้ครับ โกโก้ โกโก้สองพี่น้องครับ เข้มข้น
อยู่ที่ไหนคะเด็กๆ
ครับ เข้มจนปากแดง รับรองความอร่อย โกโก้
เราอยู่ที่จอมเทียนนะ
โกโก้สอง
ก๋วยจั๊บน้ำข้น กินอะไรจ้าเด็กๆ สองคนไป กินอะไร สองคนตัวเล็กๆ สองคนตัวเล็กๆ กินอะไรดีคะ นี่ รวมมิตร60 บาทจ้า โอเค โอเค คุณจ้า แล้วเหรอคะ มานั่งตรงผ้าเขียวๆเนี่ยนะ ตรงนี้เสียงดังนะเนี่ย
โกโก้ครับ
เจ้าดังนะคะ
ล้านวิวครับหมูกรอบล้านวิว
หมูกรอบล้านวิวเจ้าดังจ้า
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขาย
นี่ทุกช่องนะจ้าทุกคนมาทานกันนะจ้า นี่ค่ะ
เป็นพี่โกโก้นะครับซอย16จอมเทียนครับ
โอเค
ตลาดเดอะบิ๊กมาร์เก็ต
แซ่บแซ่บ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขาย
โอเค ขอบคุณนะคะ โอ้ Papa ist da. Wie bitte? Viel zu essen hier. So. Was Papa hat? <laughs> วิตามินเบียร์ ทุกคนได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่หาดกันจ้า ทุกคนจ้าไปเลยกันจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ดินมา ไฮ <laughs> อยู่ซอยไหนกันนี่ เราอยู่ตรงไหนคะ โอ้โห เช็คอินนะคะ 1669 ใช่ไหม เราเช็คอินที่นี่ โอเค หมู เราอยู่ที่นี่อีกแล้ว
งอนอยู่
ฟ้าฟ้า
Alles okay, ne?
Alles gut.
Guter Platz, ja.
So, guck mal, schön da. Viel los hier. โห Was Menü? โอ้โห ยำหอยนางรมแซ่บๆ นี่นะจ๊ะ นี่ หมูทอดป่ะป่ะดิ Ginge Food อันนี้ทอดข้าวเหนียวก็มีหลาย โอ้ดันมีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มก็มีค่ะลูก เอาน้ำจิ้มมา ก็มีอะไร ดินมา was essen กินอะไรลูก ดินมากินอะไรคะลูก โอเค นี่ไงนี่ มีของทอดนี่กินได้ค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ แล้วเราก็มีข้าวโพด
อยู่นู่นมีไหมข้าวเหนียว
มีแต่ไม่ได้กิน ป้าไม่เคยทำ
ต่างประเทศยังเขามีขายไหมข้าวเหนียว
มีเหมือนกันแต่เราไม่ได้ทำกิน โอ้โห very แซ่บ นี่ไงคะลูก ยำหอยนางรม อุ้ย แบตป้าไปแล้ว โอเค เอาได้ โอเค โอ้ good โอเค ซุป เราอยู่ที่นี่กับเด็กๆนะจ๊ะค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ทุกคนจ้า ริมหาดนะ หาดจอมเทียนที่นี่จ้ะใช่ไหม
สวยละ
เราอยู่ที่สุดหาดจอมเทียนนะจ๊ะ นู่นจ้ะ เช็คอินที่นู่นเลยจ้า 1669 นะจ๊ะ ทุกคนจ้ะ โอเค ป้าป้าอร่อยไหมคะ โอ้ คุณลุงบอกอร่อย
Keine Inder hier, ja.
Super Platz, oder du? เอา
Hier kommt ja mir bekannt vor, ja.
Prost ด้วย Prost โอ้ Prost good super โอเค
คุณชูอะไร
Nickname ตัก
Ding ding dang.
พูดช้าๆ Langsam.
Duck.
Duck.
ตักกี้ตักกี้เออ
Okay, duck is okay. Uwe, ja. Duck Uwe.
ลุงอูเวอร์ und Duck โอเค
Duck is okay, ja.
Welcome to family. <laughs> Welcome to
Welcome to Wannersut.
Welcome to วรรณสุด Dicke Family guck mal. โอเค เอาดินมา Hello ดินมา ป้าปา <laughs> โอเคไหม
สบาย
โอเค
นะครับ
โลโชคดี To you.
เย้